โอ้นั่นไง mechagodzilla แล้วครับก็กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผม Bigkung Gaming นะฮะ วันนี้เราอยู่ในเกม PUBG Mobile นะครับ แหมผมรู้นะทุกคนไม่ได้มองหน้าผมนะกูรู้นะทุกคนกำลังมองสาวข้างๆตรงนี้อยู่นะฮะ โอเคครับทุกคนซึ่งวันนี้ เฮ้ย อะไรเนี่ยเฮ้ยมีดันโอ้ยมีตัว mechagodzilla มาใหม่เหรอ เฮ้ย เฮ้ย เพิ่งเข้าเหรอทุกคนผมไม่รู้นะ โอเค ผมจะลุยเดี่ยวนะ โอเค ไหนๆมันก็มาละ เราไปทดลองเล่นกันดีกว่านะฮะ โอเคครับทุกคนตอนนี้ผมก็เข้ามาอยู่ใน map แล้วนะเดี๋ยวผมจะดู มันไม่เห็นมีบ่งบอกเลยว่าตรงไหนมันมีโอ้ยนี่ไง โอเคทุกคนเดี๋ยวเราจะลองไปดู mechagodzilla กันนะครับ อาจจะมีโอ้ยทำไมกระตุกจังวันนี้ โอ้มีคนลงกับเราด้วยนะฮะหนึ่งคน โอ้พระเจ้า หลายพระเจ้าจังเลย โอ้ยโอ้ยโอ้ย ห่วย บอกโอเค โอเคฮะโอ้ยโอ้ยรู้สึกว่าเราจะได้ คาเก้าแปดนะครับ ว้าว เฮ้ยคุณผู้ชม คุณผู้ชมเห็นแสงแดงๆนั่นไหม โอ้ผมได้ยินเสียงรถครับ โอเคงั้นผมเตรียมปืนกลไว้ก่อนแล้วกัน แต่ว่าโอ้โหมีคนยิงกัน พระเจ้าตัววงสีเออโอ้ยมันยิงผม มียิงผมทุกคน คือผมแค่จะมาดูก็อตซิลล่าเท่านั้นเองนะ ถึงขนาดยิงผมได้ลงคอ แจกูทำด้วยอะไร
นี่บ้าหรือเปล่าฮะ
ไปแล้วฮะ เอ๊ะผมสงสัยวงแดงๆนี่คืออะไรอะ เราเข้าไปเราตายไหมอะ อุ้ยอ้าว ตายป่ะ โอเคทุกคนเมื่อกี้มันเกิดความผิดพลาดของผมนะครับ ซึ่งโอเคเดี๋ยวเราจะไปอีกรอบนะครับคือรอบนี้ผมจะดู
หี
เมกาก็อตซิลล่าให้ได้เลยนะ เพื่อทุก โอเค อืมรอบนี้ ที่เดิมฮะ เราจะไปที่แกรนไร ไอ้เก๋าเหรอ มีคนลงกับเราน่ะ ผมได้ลงหลังคาแน่ๆเลยซึ่งหลังคาก็ไม่มีอะไร เห็นคนลงกับผมเยอะแยะมากมาย <laughs> คือตอนนี้ผมต้องหาปืนก่อนนะครับ โอ้นั่นไงมันยิงผมแล้ว โอ้พระเจ้า ผมต้องถือระเบิดขวดไว้เป็นทุนเดิม อย่างน้อยถ้าเราตายเราจะอุ๊ยนั่นไงมันมาแล้ว ผมจะปาระเบิดลงไป เฮ้บปื้มโอเค ผมเคลี้ยงขู่มันครับ ว่าเดี๋ยวยังไงผมก็ มันก็ไม่กล้าขึ้นมาแน่นอน โอเค ผมก็จะโดดลงไปเลยนะฮะถ้ามันขึ้นมา โอ้โอ้ผมเห็นมันแล้ว พระเจ้ามันยิงใครอยู่นะ มันจะไปเก็บศพแล้วทุกคน โอ้นั่นไงเมกาก็อตซิลล่า โอ้พระเจ้า หน้าตาเป็นงั้นเหรอ กูลงมาแล้วกัน โอ้ยมีคนขี่รถมาทุกคน มันขี่รถอุ่นอัว กูไม่สน แต่มันยิงกูแน่ อึ๊บ ไม่นะฉันเพิ่งได้เห็นเมกาก็อตซิลล่าเอง สงสัยตาเมื่อกี้เราบักนะ เราไม่เห็นมันนะ โอ้เกิดอะไรขึ้น ฮะ สั่นแล้วเมื่อกี้ เฮ้ย ทุกคนดูดิ โอ้โหเชี่ยหน้าตาโคตรน่ากลัวว้าวพระเจ้า โอ้ดูความอลังการงานสร้างนี่สิ โอ้โอ้เชี่ยมันสั่นเหี้ยอะไรเนี่ย โอ้ยกูเจอคนทุกคน กูเจอกูเจอกูเจอไม่รู้ใช่คนหรือเปล่า แต่กูคิดว่าไม่น่าใช่มันน่าจะเป็นบอท เอาเฮ้ยหายมันน่าจะเป็นบอท เอาเฮ้ยหาย เฮ้ย อืมไม่ทันพี่หรอกน้อง
บ้า
โอเค ขอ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 รุดโอ้ยเฮียตกใจ เดี๋ยวเราลองดำน้ำลงไปดูนะ เออคือขามันก็ไม่มี ทำไมเมกาก็อตซิลล่ามันมีแค่ครึ่งตัววะทุกคน เหมือนแบบมันเป็นงูนะเฮ้ยข้างบนมีคนบวกว่ะไปแล้วไปแล้วมีคนหรือเปล่า เอ๊ะมีรถจอดอย่างนี้น่าสงสัย เออเป็นสวรรค์ของเราจริงเลย โอ้พระเจ้า โอ้อยู่ไกลๆนี่ยังมองเห็นเมกานะครับ ถ้ามันร้องทีนี้เราอาจจะ เข้าเฝ้าพระอินทร์เฮ้ยเสียงตีน เสียงตีน ปึ๊บ ดักไว้ก่อน เฮ้ยมันสิ่งดำดินปะวะ เนี่ยโอ้โอ้เจอแล้วโอ้ย อยู่ข้างบน มาแล้วทุกคนพร้อมบวกพร้อมบวกอุ้ยอะไรมันเป็นวงแดงมันคือจังซี่ อ้าว คืออะไรแดงๆเฮ้ยคืออะไรวะ ตัวจับเรดาร์เหรอ โอ้พระเจ้า แล้วก็มีคนยิงเราด้วยนะตรงนู้นนะ ผมออกไปนี่ผมจะตายหาไหม โอเคฮะ เฮ้ยโอ้โหโอ้ มีเสือปะจระเข้อยู่ไหนวะ ปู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 อ้วต ย
How'd you get so far away? How'd you get so far?